วิธีขายสินค้าใน TikTok Shop ก่อนอื่นเลยคือ TikTok Shop มาถึงประเทศไทยแล้วนะครับ ถ้าคุณเป็นธุรกิจที่จดทะเบียนถูกต้อง ต้องรีบสมัครเลยนะครับ ตอนนี้ยังฟรีอยู่ ถ้าคุณไม่ทันช่องลมของ Facebook YouTube ไอ จี คุณต้องทัน TikTok Commerce นะครับ คุณสามารถขายสินค้าได้แบบขายดีขายดีเลย เพราะว่า TikTok Shop นอกจากเหมือน Shopee Lazada แล้ว คุณสามารถทำคลิปสั้นเพื่อขายสินค้าของตัวเองได้ และคุณสามารถ Live Commerce เพื่อขายสินค้าได้อีกนะครับ หรือคุณสามารถแบ่งคอมมิชชั่นเพื่อให้ เค โอ แอล หรือ Net Idol มาขายสินค้าให้คุณก็ยังได้ คุณสามารถนำสินค้าไปวางใน Marketplace หรือ Square Sale คนอื่นก็สามารถทำคลิปแล้วใส่ Product Link ของคุณเลย คุณมีหน้าที่จะส่งสินค้าอย่างเดียว นี่คือช่องลมภายในปีนี้ เจ้าของแบรนด์เสี่ยวหมี่เคยพูดไว้ว่า ถ้าหมูเจอช่องลม ตัวหมูก็บินได้ทันที และถ้าคุณเป็นธุรกิจเป็นองค์กรอยู่แล้ว ยิ่งต้องรีบไปสมัคร TikTok Shop เลย ถ้าคุณไม่ถนัดด้านนี้ ทางทีมงานผมช่วยคุณได้นะฮะ ถ้าชอบคลิปนี้กดหัวใจ กดแชร์ และคอมเมนต์เข้ามานะครับทุกคน